ฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ บ้านหยังพ่อ
บ้านหัวฝาย
บ้านหัวฝาย ตำบลหยังครับ
ตำบลนาโพ
ตำบลนาโพ อำเภอเมืองเนาะ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงครับ มาส่งคุณพ่อหยังครับ
วิโรจน์ครับ วิโรจน์
พ่อวิโรจน์ เอาลงมา ลงมาครับ ลูกช็อกโกแลต แดงจึ่งขึ่ง แดงปื้อๆ แดงซ้ำๆ นั่น ไปหาหมู่ ไปหาหมู่
ไป ไป ไปหา
งัวน้อยเลี้ยงไป เดี๋ยวก็ใหญ่ เลี้ยงไปเดี๋ยวก็ใหญ่ ฮู้อยู่เด้ จับได้บายได้อยู่เด้ ลูบได้อยู่
แดงใจไวครับแกว่า
กินหัวอาหารแฮ่งสิตื่นกว่านี้เด้
ปาด ปาด ปาด
อันนี้งัวเขาเจ้าปล่อยแฮงมันเลยหยอดนะ เพราะว่าแม่มันใหญ่อยู่
มันน้อยเสียตุ
ไป จูงไปเลย
แม่เขาออกแม่ไว้ งัวได้พอ 4 เดือนไปนอน
บ่แม่น 5-6 เดือนอยู่บ่พอเนาะ มันหยอดนมอยู่เด้
หยอดนมต้นดีดีวะ
เขาเอาออก เขาออกนมไว้
ออกนมไว้ละเดี๋ยว
ออกนมไว้นี่ แต่ว่าโครงมันย่านดีอยู่ ไปอัดหัวอาหาร
นี่โคกหางใหญ่เคียงดำปื้อๆ เลย
อัดหัวอาหารเข้าไป ไปหาหมู่ มันสิบ่มีหมู่เห็น เอาไปหาหมู่ซะก่อน <laughs> งัวอนาคต โอ้ย แม่มันใหญ่ดี ผิดแต่เขาออกนมไว้
ซ้ำหมาตัวนี้
ไปละไป
ไปเร็ว ไปเร็ว
ไป
ไป ไป ไปหาหมู่ ไปหาหมู่
หาหมู่เด้ อย่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเด้
ไป ไป
อย่าพามันแล่นไว ค่อยๆ ค่อยๆ
หาหมู่เด้
มันสิไปหาหมู่อยู่บ่ มันสิแล่นฮอดปทุมราชเด้
ไป
มันบ่ทันเป็นเมาปานใด
ไปเร็ว ไปเร็ว
บ่ทันเป็นเมาเด้ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ อันนี้เขาเอิ้นว่างัวจูงคน <laughs> บ่แม่นคนจูงงัว <laughs> ไปหาหมู่ เข้าหมู่ซะก่อน เออ เข้าคอกก่อนบ่ โอ้ ฮู้แต่ละบ่เตะบ่ถีบ มักสีมันนะ สีแดงดีเนาะ มาปีหน้าสิหลงมันพุ้นเด้ คันมาปีหน้านี่ มาปีหน้าหลงมันคักๆ ไปละไป
ไอ้ว่ายังเด้อนี่
แค่เนี้ยได้ผู้ซอยอยู่มาพอดีพี่น้อง คุณพ่อหยังเนาะผู้ซอยอยู่นี่
พ่อโต
พ่อโตเนาะ
ครับ
พ่อโตเด้อพี่น้องผู้ซอยอยู่
ไปเร็วไปเร็ว
ไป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 
เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของเฮา
มาฮอดจอดถึงมาฮอดจอดถึง มาแรงส้มชีพได้เลย บ้านหัวฝายครับ
ตำบลนาโพ
ตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ส่งงัวคุณพ่อหนึ่งโตลูกซอกกะแลก ตั้งมาส่งเพิ่นคักๆนี่ได้นี่ขี่เลงมาโลดได้นี่ เขาข้อก้อนเขาข้อก้อน อุ้ยงัวเพิ่นมีตัวเปิดราคาอยู่บ่มีตัวเปิดราคาอยู่บ่นั่นงัวงามนั่น เออเดี๋ยวไปเปิดให้ เขาเอาตัวนี้ส่งเขาข้อซะก่อน โอ้ข้อเพิ่นมาธรรมดาเด้นี่ หลอกไผหลอกมันอย่างดี
ไปบัดนี้ของพ่อนี่ละ
เป็นล็อกเป็นล็อกว่าเป็นฟาร์มงัวเพิ่นเด้นี่
เออ
โอ้อยู่หมองดีเด้อล่ะ ได้อยู่หมองดีเนาะ
อยู่ดีอยู่
คอกติดคอกเฟืองพอดีจกกินเลยบัดนี้ เออผูกไว้ก่อนบัดนี้ เพิ่นน่ะเพิ่น
ผูกไว้ยืนที่ละ
กินน้ำแหนแดงเพิ่นได้พี่น้อง น้ำแหนแดงบ่นี่
ไป
นี่เด้แหนบ่นี่
บ่น้ำเอาทิ้งไว้เขาขายงัวตัวนั้นไป
แม่นบ่
ขายไปตัวนึงแล้วทิ้งไว้นี่เลย
ว่าแม่นให้กินน้ำมีแหนน้ำโอ้นี่ห้างใส่ครับ อยู่นี่ได้ออีหลาเด้อ น้องสมโอ
เออคำคุณ
คำคูณคำคูณ
เดี๋ยวจะตัวหน่อยอย่างนี้
น้องสมโอใหญ่ก็หมาอยู่จังหน่อย
ตามราคา
ว่ามันหลายมันสิใหญ่อยู่พุ่นน่ะ มันใหญ่อยู่เด้
อนาคตดอก
งัวอนาคต
เออพี่อนาคต
เลี้ยงไปมีแต่ใหญ่กับใหญ่ ใหญ่มาซื้อบ่ได้เด้บัดนี้ เดี๋ยวสิพาไปส้มงัวครับส้มงัวเด้อ อันนี้น้องเลี้ยงควายก็ได้เด้อนี่ สิพาเปิดราคางัวงามครับอันนี้ครับ อู้ตัวนี้หน้าท้องครับพ่อ ตัวนี้มันท้องวะนี่ ท้องยึกโต ไม่ ท้องมาทั้งสามเลยตัวนี้ เดี๋ยวสิพาเปิดราคาครับวันนี้ครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเปิดราคาให้คุณพ่อก่อนครับ อู้จับได้ใบได้เนาะ